วิกฤตระบบสาธารณสุขหรือไม่ ข้อมูลนี้บ่งบอกอะไร สมาชิกสมาพันธ์แพทย์รพศ.รพท.เผยแพร่ข้อมูลที่น่ากังวลเกี่ยวกับสถานการณ์เงินของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ปีงบประมาณ 2568 โรงพยาบาล 495 แห่ง หรือ 55% ของโรงพยาบาลทั้งหมด 902 แห่งมีเงินบำรุงคงเหลือสุทธิเป็นลบ และน่าแปลกใจมากกว่าคือมีจังหวัด 3 แห่งไม่มีโรงพยาบาลใดที่มีเงินบำรุงคงเหลือเป็นบวกเลยทั้งจังหวัด เงินบำรุง หัวใจของโรงพยาบาล เงินบำรุงเปรียบเสมือนเลือดหัวใจของโรงพยาบาลถูกใช้จ่ายในการจ้างบุคลากรซ่อมแซมอาคารซื้อเครื่องมือแพทย์ยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ หากเงินบำรุงขาดแคลนจะส่งผลต่อคุณภาพการรักษาพยาบาลคุณภาพชีวิตของบุคลากรและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่อย่างตรงๆ ข้อมูลที่น่ากังวล ในไตรมาสที่ 4 ปีงบประมาณ 2568 โรงพยาบาล 495 แห่ง หรือ 55% มีเงินบำรุงคงเหลือสุทธิเป็นลบเทียบกับปีงบประมาณ 2566 ที่มีเพียง 18% ของโรงพยาบาลที่มีเงินบำรุงติดลบสถานการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าปัญหาเงินบำรุงของโรงพยาบาลกำลังเข้าสู่ระดับวิกฤต จังหวัดที่เผชิญปัญหา อุตรดิตถ์ โรงพยาบาลทั้ง 9 แห่งมีเงินบำรุงติดลบ นครนายก โรงพยาบาลทั้ง 4 แห่งมีเงินบำรุงติดลบ นครพนม โรงพยาบาลทั้ง 12 แห่งมีเงินบำรุงติดลบ บึงกาฬ โรงพยาบาลทั้ง 8 แห่งมีเงินบำรุงติดลบ ระนอง โรงพยาบาลทั้ง 5 แห่งมีเงินบำรุงติดลบ จังหวัดที่ไม่เผชิญปัญหา ชลบุรี โรงพยาบาลทั้ง 12 แห่งมีเงินบำรุงเป็นบวก สระแก้ว โรงพยาบาลทั้ง 9 แห่งมีเงินบำรุงเป็นบวก ภูเก็ต โรงพยาบาลทั้ง 4 แห่งมีเงินบำรุงเป็นบวก ปัญหาที่ลึกซึ้ง โรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ซึ่งมีผู้ป่วยจำนวนมากรักษาผู้ป่วยที่ยุ่งยากและใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ชั้นสูงมักต้องใช้ทรัพยากรมากกว่าโรงพยาบาลขนาดเล็กการที่โรงพยาบาลเหล่านี้มีเงินบำรุงติดลบจะส่งผลต่อความสามารถในการให้บริการทางการแพทย์อย่างมีประสิทธิภาพ คำถามที่ควรถาม เหตุใดจึงทำให้โรงพยาบาลมีเงินบำรุงติดลบมากขึ้น ระบบสาธารณสุขของไทยพร้อมรับมือกับปัญหานี้หรือไม่ มีวิธีใดในการแก้ไขปัญหาเงินบำรุงของโรงพยาบาล สรุป ข้อมูลเกี่ยวกับเงินบำรุงของโรงพยาบาลในปีงบประมาณ 2568 นี้ เป็นสัญญาณเตือนให้เราเห็นถึงปัญหาที่รุนแรงของระบบสาธารณสุขไทย การแก้ไขปัญหานี้จำเป็นต้องมีการปฏิรูปทั้งระบบรวมถึงการจัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสม และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้โรงพยาบาลสามารถให้บริการทางการแพทย์ให้กับประชาชนได้อย่างมีคุณภาพและยั่งยืน ที่มา สมาพันธ์แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์รพสรพท focus.org